สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้พบกับครูบอยอีกแล้วนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและพละศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับในหัวข้อของวันนี้นะครับเราจะขึ้นในเรื่องของคุณลักษณะนะครับของสมาชิกที่ดีในครอบครัวนะครับในเรื่องของการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะครับก่อนที่เราจะไปขึ้นในหัวข้อนี้เดี๋ยวเราไปดูวิดีโอทบทวนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนครับเมื่อสักครู่นะก็เป็นวิดีโอทบทวนสัปดาห์ที่แล้วนะครับที่เราได้เรียนไปนะครับส่วนวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูลักษณะของครอบครัวที่ดีนะครับครอบครัวที่ดีนะครับสมาชิกควรมีชีวิตที่มีความสุขและมีสุขภาพดีนะครับทั้งร่างกายและจิตใจสมาชิกของครอบครัวเนี่ยสามารถทำให้ครอบครัวนะครับของตนเองเป็นครอบครัวที่ดีได้โดยการปฏิบัติดังนี้นะครับหนึ่งมีความรักและความห่วงใยซึ่งกันและกันนะครับทุกคนเนี่ยมีความรักและความห่วงใยการดูแลสุขภาพและความเป็นอยู่ของกันและกันนะครับในครอบครัวมีความเข้าใจซึ่งกันและกันทุกคนสามารถพูดคุยกันได้อย่างเปิดเผยไม่ปิดบังกันและรู้รู้จักรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นด้วยนะครับสามนะครับเห็นแก่ประโยชน์ของครอบครัวนะครับมากกว่าประโยชน์ส่วนตนทุกคนต้องมีความเสียสละไม่เห็นแก่ตัวพร้อมที่จะเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับในเวลาเดียวกันเราสามารถทำประโยชน์ให้กับครอบครัวได้เช่นช่วยทำความสะอาดบ้านนะครับล้างจานรดน้ำต้นไม้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราเนี่ยช่วยแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับสี่นะครับมีความซื่อสัตย์และไว้วางใจกันในทุกคนไว้วางใจกันนะครับทุกคนควรยกย่องให้เกียรติกันนะครับเมื่อมีข้อขัดแย้งกันขณะอยู่นอกบ้านนะไม่ควรที่จะถกเถียงหรือทะเลาะกันนะครับต่อหน้าคนอื่นนะครับควรที่จะกลับมาที่บ้านแล้วก็พูดคุยปรับความเข้าใจกันนะครับแล้วก็ไม่โกหกกันนะครับมีความจริงใจต่อกันนะครับแล้วก็ยอมรับผิดเมื่อทำผิดนะครับแล้วก็ให้อภัยนะครับรู้จักให้อภัยเมื่อมีการขอโทษกันนะครับห้านะครับทำกิจกรรมร่วมกันอย่างอยู่เสมอนะครับทุกคนเนี่ยมีเวลาในการทำกิจกรรมร่วมกันนะครับอย่างเช่นพูดคุยกันนะครับรับประทานอาหารร่วมกันนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทุกครอบครัวเนี่ยนะครับปฏิบัตินะครับในทุกๆวันนะครับก็ไม่ว่าจะเรื่องของการทำงานบ้านร่วมกันนะครับทานข้าวร่วมกันนะครับปลูกต้นไม้ล้างรถอะไรต่างๆนะครับที่เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะครับก็จะเป็นสัมพันธภาพที่ดีในครอบครัวนะครับก็จะเกิดความรักความสามัคคีในครอบครัวทำให้สมาชิกในครอบครัวเนี่ยอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ หลังจากได้ดูวิดีโอทบทวนกันไปนะครับของสัปดาห์ที่แล้ว นะในส่วนของสัปดาห์นี้ครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับการปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะครับ การที่ครอบครัวจะเป็นครอบครัวที่ดีนะครับ หรือครอบครัวที่สมบูรณ์เนี่ย นะครับจะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกคนในครอบครัว นะครับ ดังนั้นทุกคนควรปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวดังนี้ การปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวนะครับ หนึ่ง เคารพและเชื่อฟังคำสั่งสอนของพ่อแม่ ผู้ปกครองหรือผู้ที่มีอาวุโสกว่าในครอบครัวนะครับ ปู่ย่าตายายนะครับที่อยู่ ในครอบครัวเดียวกับเรานะครับ ก็ต้องให้ความเคารพ ทุกท่านนะครับ สอง ช่วยทำงานบ้านนะครับ เช่น ช่วยดูแลน้องนะครับ ล้างจานกวาดบ้านนะครับ ทำงานบ้านที่เราเนี่ย สามารถที่จะทำได้นะครับ สาม นะครับ ตั้งใจเล่าเรียนแล้วก็มีความขยันหมั่นเพียรนะครับ ช่วยครอบครัวประหยัดนะครับ ค่าใช้จ่ายและรู้จักอดออมนะครับ ใช้ชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจเศรษฐกิจพอเพียง นะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในวัยที่ เรียนนะครับ เราก็ต้องตั้งใจเรียนหนังสือนะครับ แล้วก็ช่วยครอบครัวประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยครับ ห้า มีความซื่อสัตย์ เช่น ไม่พูดโกหก ไม่ลักขโมยนะครับ ไม่ขโมยเงินคุณพ่อคุณแม่นะครับ หรือผู้ปกครอง นะครับ แล้วก็ไม่ขโมยสิ่งของของเพื่อนนะครับ หก พูดจาไพเราะนะครับ สุภาพอ่อนโยนนะครับ เจ็ด นะครับ ปฏิบัติตนตามหลักคำสอนหรือแนวทางที่ตนเองหรือครอบครัวเนี่ยยึดถือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อปฏิบัตินะครับ แต่ละครอบครัวก็จะมีข้อปฏิบัติที่แตกต่างกันไป นะครับ ส่วนสัปดาห์นี้เนี่ยไม่ไม่มีใบงานนะครับ ไม่มีใบงาน ก็ให้พวกเราได้ พักผ่อนนะครับ ลดภาระงานลงนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับในวิดีโอหน้านะครับสำหรับวันนี้เนี่ยครูบอยต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ